ทุกท่านเห็นภาพที่ทหารเขมรขุด คูเรตหรือว่าหลุมเพาะสำหรับทางการทหารไหมครับที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือพื้นที่ ช่องบกที่เป็น จุดปะทะ เมื่อ 4-5 วัน ก่อน ที่มีทหารเขมร โดนยิงเสียชีวิตไปคนหนึ่ง เมื่อคืนที่ผมดูคลิป ของผอ.สำนัก อะไรนะสำนักอุทยานแห่งชาติ ท่านชัยวัฒน์เนาะ ท่านบอกว่าท่านไปจับ คนเขมรที่ลักลอบขึ้นมาตัดไม้พยุง อยู่บนภูเขาเนาะ ก็คือที่ตรงนี้แหละที่ตรงที่ทหาร ขุดหลุมเพาะนี่แหละ ถ้าเป็นพื้นที่ของเขมรจริง แล้วทำไม ถึงมาโดนจับ ถึง ป่าไม้ถึงไปจับได้ ถ้าเป็นของเขมรนะ เขมรก็ต้องโวยวายแล้วใช่ไหม นี่มั่วฮุนเซนแม่งมั่ว มั่วมาเคลมมาพื้นที่ของไทย แบบหน้าตาเฉยเลย และทหารเขมรมันก็บุกรุกขึ้นมา ตั้งแต่ปีไหนแล้วก็ไม่รู้ คือดูแล้วมันก็คือนานมากเลยนะคือตั้งแคมป์ตั้งค่ายอยู่ตรงนั้นเลย แล้วทีเนี้ย ทางป่าไม้เขาก็พยายามไปเจรจาเนาะคือ พยายามให้ออกจากพื้นที่ไม่พยายามเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นผล คือมันไม่ออกก็คือมันไปแต่ก็มาใหม่ไปแล้วก็มาใหม่อย่างเงี้ย แต่ว่ารัฐบาลจะไปเจรจามันก็คงไม่เป็นผลหรอกเจรจาไปก็เปล่าประโยชน์ มันต้องมีการกดดันไม่ใช่ว่าทำสงครามนะก็คือสร้างความกดดันต่างๆที่ว่าให้เขมร รู้สึกว่า กูโดนแน่อะไรประมาณนี้ แต่นี่เปล่าเลยคือรัฐบาลทำอะไรอยู่รัฐบาล เหมือนอ่อนมากอะอ่อนด้อยจริงๆ ในเรื่องพวกนี้ แทนที่จะกดดัน ถามว่าปิดด่านดีไหมดีผมว่าดีเลยนะคือ ปิดด่านแล้วก็กดดันทุกช่องทางทุกวิถีทางที่จะทำให้เขมร คือไม่สามารถที่จะทำอะไรกับเราได้แต่นี่อะไร เขมรยังมาขู่เราทุกวันทุกวันทุกวันจะฟ้องขึ้นเอาไปขึ้นศาลโลกอย่างเงี้ย คือเราจะให้เขมรมันขู่กูอย่างเงี้ยเหรอ คำว่ากดดันทางทหารมันก็เราก็สามารถทำได้แต่เราไม่ทำคือจะยึดแต่การเจรจาเจรจาเจรจาแล้วเจรจามันได้อะไร ก็อย่างที่ป่าไม้เขาบอกเลยคือพูดคุยมาหลายรอบแล้วตั้งแต่ปีไหนไม่รู้ มันก็ไปจริงไปแล้วก็มาใหม่ไปแล้วก็มาใหม่อยู่อย่างเงี้ย คือมันมาอยู่ในพื้นที่ของเราพื้นที่ของเขตดินไทยแผ่นดินไทยนะ แล้ว เขาไม่คุยกันเหรอ คือเขาไม่ดูเหรอว่าป่าไม้เขาทำอะไรคือเขตหมุดปักหมุด มันก็มีอยู่แล้วอย่างคุณปลอดประสบสุรสวดีที่พูดในคลิปของช่องไหนไม่รู้จำไม่ได้ใน YouTube แหละแกก็บอกว่าปักหมุดมาตั้ง70กว่าปีแล้วตั้งแต่เขมรยังไม่เกิดยังไม่เป็นประเทศเลย แล้วนี่อะไรก็คือ มาบุกรุกยึดพื้นที่เรา หน้าตาเฉยอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีวลีพูดว่าแม้ ตารางนิ้วเดียว ก็ไม่ยอมเสียให้กัมพูชา แล้วนี่อะไร บุกรุกเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่วันไหนแล้ว งง จะทำอะไรก็ทำ ไม่ใช่ว่าจะต้องทำสงครามนะก็คือสงครามเนี่ยมันก็มีแต่ ความสูญเสียคือไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก สูญเสียทั้ง ชีวิตและทรัพย์สินและทั้งงบประมาณ ใช้ความกดดันดิกดดันอะไรก็ได้ ไม่ใช่เจรจา ตั้งรับ คือเราเป็นฝ่ายรุกมั่ง ใช่ไหม รุกกลับโต้ตอบกลับ อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่มัน ไม่ให้เขมรน่ะคือมา ก้าวร้าวใส่เรา ขู่ใส่เราแบบเนี้ย หรือว่ามันมีอะไรแอบแฝงอยู่ ผลประโยชน์อะไรเหรอ หรือว่า ไปลงทุนอะไรในเขมรเยอะแยะมากมายก็จริงๆอะนะคือนักการเมืองบ้านเราเนี่ยไปลงทุนที่เขมรนี่เยอะ เยอะจัดเลยเยอะมากมาย อย่างไม่ต้องดูตัวอย่างอื่นไกลหรอกเพราะบ้านผมเนี่ยอยู่ติด ชายแดนเขมรนะ ฝั่งอรัญ คือปอยเปตเนี่ย แหล่งคาสิโนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักลงทุนจากฝั่งไทยทั้งนั้นนักการเมืองทั้งนั้นนะที่ไปทำกลัวตรงนี้ใช่ไหม กลัวว่ามันจะเสียผลประโยชน์ตรงนี้ใช่ไหมเลยไม่กล้าทำอะไรรุนแรง กับเขมรถึงให้เขมรถึงปล่อยให้เขมรมา ก้าวร้าวมาขู่เราอยู่อย่างเงี้ยอยากรู้ครับ